โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้อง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  KongDoIT นะครับ
นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยที่ผมอัดเกม Dead by Daylight เลยนะครับ เป็นคลิปแรกที่อัดลงช่องเลย ก็ ประเดิมคลิปแรกเนี่ย ผมก็กะจะ เก็บไว้เป็นความทรงจำไว้ครับ เกี่ยวกับตัว Deathslinger หรือว่าลุงปืนเนี่ย คือพูดง่ายคือคลิปเนี่ย มันลงเอาไว้เนี่ย คือเล่นก่อนโดน nerf นั่นเอง ก็สิ่งที่โดน nerf สำหรับ Deathslinger นั้นก็คือหนึ่งเลยนะครับ ตัว Deathslinger เนี่ยจะมี delay ในการอะไรยังไงตอนจะชักปืนเนี่ยมันจะมี delay ขึ้นมา ซึ่งไอซึ่งการ nerf อย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่สามารถ quickscope ได้แล้ว แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ อย่างที่สองนะ ตอนที่เรา cancel การยกปืนอ่ะ มันก็มี delay อีก พูดง่ายคือมันจะมันจะกด quick แบบ เล็งเล็งแล้วยกเลิกไม่ได้แล้วอ่ะมันมันจะมี delay เหมือนอารมณ์เหมือนตัว Hunted กระต่ายปาขวานนะแล้วจะยกเลิกขวานอ่ะมันจะมี delay ใช่ปะ นี่ก็เหมือนกันเลยก็คือจะมี delay เข้ามา เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ได้ buff นะ ก็คือตอนที่ เล็งปืนอ่ะ มันจะมีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย อืม ก็ โอเค แต่เอาจริงๆคือสนใจไอ้เรื่องที่ที่มันโดน nerf มากกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่โดน nerf อีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงหัวใจอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง เมตร จาก ยี่สิบสี่ เมตร โอเค หนักเอาเรื่อง ซึ่งปกติมันก็เดิน สี่จุดสี่ แล้วนะรัศมีหัวใจ ยี่สิบสี่ เมตร ตอนนี้เพิ่มเป็น สามสิบสอง เมตร อืม โอเค โอ้ย main main ลุงปืนอย่างผมร้องไห้กับสิ่งนี้เลย ก็จะคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่นละ จะมาเล่นส่งท้ายก่อนจะโดน nerf แล้ว ส่วน perk ที่ผมจะเอาไปนะ คืออย่างแรกเลยผมจะเอาเซตนี้ไปก่อน นี่ล็อกเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ กลืนกินความหวัง perk เกียน บาร์บีคิว แล้วก็ Save the Best for Last ส่วน add-on ก็ไหนไหนไหนๆก็ จะเล่นก่อนโดน nerf ละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนให้สุดเลยแล้วกัน ขอเปลี่ยนเป็น นี่อันนี้เลย เหล็ก Hellsight ก็คือเมื่อยิงไปเนี่ย ก็คือตราบใดที่ยังถูกฉมวกปักคาอยู่เนี่ย ออร่าของเซอร์ทั้งหมดใน รัศมีความน่ากลัวจะถูกเปิดเผย แล้วก็อันนี้เลยกันที่ที่ผมชอบใช้ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิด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 อันนี้เลยอันนี้เลย อันนี้คือความเร็วในการ reload reload ปืนฉมวกเพิ่มขึ้นปานกลางนั่นเอง ก็ไหนๆก็ หลังโดน nerf มาก็ไม่รู้จะได้เล่นอีกหรือเปล่า อาจจะพักยาวเลยก็ได้ ส่วน Offering ก็ ไม่รู้อะ จะใส่อะไรก็เดี๋ยวคิดดูทีกัน แต่ผมแต่คลิปเนี่ยด้วยความที่ มันจะโดน nerf แล้วผมจะลองเล่นสองสองสายเลย อย่างที่สองที่ผมจะเอาไปอ่ะ ก็คือ นี่ เอาไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่สอดสองก็ทำร้าย คือเกมแรกอ่ะผมจะเอา perk เซตนี้ไปก่อนนะ ส่วนเกมที่สองอ่ะผมจะเอา perk นี้มาเป็น perk ลดเสียงหัวใจตอนที่นี่อยู่ ตอนตอนที่เรายังปกติตอนที่เรายังหาเซอร์อยู่อ่ะ แต่มันจะเพิ่มขึ้นแปดองแปดเมตรตอนที่ ตอนที่เรากำลังไล่เซอร์อยู่นะ ซึ่ง เดี๋ยวเกมสองก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่เกมแรกผมเอานี้ไปก่อน ป่ะ โอ้โห มิดวิดซะด้วย เออ ในเรื่องของ offering ผมเอาเป็นพุดดิ้งมานะ จะเอาแต้มมาหน่อย ตายละด่านนี้ เฮ้ย เจอหนึ่ง โอเค เข้าละ แวกเลย โอ้ยิงว่าวอีกแล้ว ตื่นเต้นเขาตื่นเต้น อยู่ไหม ไม่อยู่ มาถึงปุ๊บยิงว่าวโชว์คนดูเลยเฮ้ย เฮ้ย ลงรู เฮ้ย เสียงคุ้น ปั่นอย่างสบายใจนะ เออ ดึงได้เว้ย อ่า ได้สอง stack แล้วครับ ในเวลาอันสั้น อันนี้ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะ เฮ้ย เดี๋ยวไว้มา ไล่เดอะไว้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย เดอะไว้มันมันตกมาละ ไหนวะ ช่างแม่งอะหาคนอื่นต่อแล้วกัน อย่างเราจะได้เก็บ stack กลืนกินด้วย อ่า โอ้โห นี่นี่เอง หนุ่มวินวันดี อะ ไม่ อยู่นิ่งๆก็เสร็จดีครับอย่างนี้ นี่แหละ มาสี่ stack แล้ว เราอย่าล่าเคสนะครับ เคสเป็นเหยื่อเรา เราอย่าเพิ่งล่านะ เรา stack เยอะๆก่อนค่อยไปล่าได้ อันนี้คือ step ผมนะ โอเค ได้แล้ว โอ้โหยังปั่นต่อเว้ยอ่าเสร็จแล้วหนึ่ง อ่าสักทีแล้วกันสักทีแล้วกัน คือบางทีนะเว้ยมันอดไม่ได้คือแบบผมเห็นแล้วมันอดไม่ได้จริงๆ คือคือจริงอยู่ว่าทำอย่างนี้แล้วอะ stack คือไอ้ stack Save the Best อะมันลดลงก็จริงเว้ยแต่แลกกันที่แบบเราสามารถเก็บ stack คืนกินได้รัวๆแล้วรูปเกมที่มันดีกว่า ก็ต้องเอาแล้ววะ เอาแล้วแล้วแล้วตะขอเอาตะขอไปไหนวะตะขอข้างนอกอีกกู นี่ไงมัวแต่พูดกับเราอะ เฮ้ย นั่นไงมัวแต่พูดไง <laughs> นี่หลบหนีไปเลย เฮ้ย มีคนทำลายตะขอ โอเค โอ้โหรีบไปหน่อย ชุดไฟซะด้วยนะ เรียบร้อยครับ ต้องเน้น quick scope ไปแล้วก่อนที่ patch หน้าจะไม่มีให้ทำอีก มา อ่ะ reload ต่อ reload เร็วๆเลย มา ทางนี้ใช่ไหม ข้ามข้ามไปแล้ว อือ อือ เป็นด่านที่ผมเล่นเท่าไหร่ก็ยังไม่ชินนาทีนะไอ้ด่านเนี้ย แรงก่อนตามคนตามคนเจ็บก่อน โอ้ปล่อยดีไม่ได้วะ เฮ้ย งั้นเอาทั้งหน่อยกันวะเคสเคสเคสเอามาหน่อยกัน นี่ไง เรียบร้อย เนี่ยคือจุดเก่งที่ผมชอบเว้ยคือมันสามารถควิกแล้วกันไอ้พวกเข้าไม้หรือพวกจะวนได้อะนี่แหละคือความแข็งแกร่งของเดสลิงเกอร์ซึ่ง patch หน้าก็จะไม่มีแล้ว อยู่แถวนี้แหละบาร์บีคิวตัวจับไม่ไม่พบ อาจจะอยู่ข้างล่าง ยังไงได้ยินเสียงเจียสายไฟอยู่เนี่ย นี่ไงล่ะ เรียบร้อย กลืนกินทำงาน สะสามแตกละ โอเค เฮ้ยเขียนข้างบนมีคนเจียสายไฟอยู่ อ่า สองเครื่องแล้วเหรอ เรียบร้อย เชอรินนี่โดนจับแขวนในเฟสสองแล้วนะ มา เอาเลยแล้วกัน โอเค ไม่มีใครไปอยู่กับโทเทมไฟ โอเค ขอใช้ไอ้วันที่ให้คุ้มหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ทางนี้เหรอ ทำพังทิ้งก่อนแล้วกันรำคาญ นี่เลย หันแน่ ยิงโดนไม้เฉย มันมันมันไม่ข้ามมันไม่ข้ามเว้ย อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้อะไรของกูเนี่ย อ่านี่ไงอยู่ตรงนี้ มัวแต่มองข้างกู เฮ้ย มีคนมันมาวะ ไม่มีหรือเปล่าวะ เฮ้ยเห็นเงาแวบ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  ลิ้นรัวทำไมเนี่ย เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว กลืนกินไม่ไม่ถึงไม่ถึงแปดสักทีไม่ถึงหกด้วย ช่างเถอะเราต้องกดกดดันเซอร์ไว้ อย่าบอกนะว่า โอเค ถ้าผมเจอใครคือผมโมลิเลยกัน เพราะมันได้ห้าละถ้าเกิดถ้าเกิดไปช่วยเคสได้อะ ลุงบิน มา มาดูคนแก่สู้กันดีกว่า เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห มาจับแขวนเลยแล้วกัน อ่าฮ่าห้าสแต็กแล้วโอเค ฆ่าเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับแล้วก็ได้โมลีแล้วหนึ่ง เหลือสองเครื่อง บอกเลยว่าไม่มีใครกล้าปั่นไฟอ่ะ ต้องหาโทเทมไฟอย่างเดียว เฮ้ยเดอะไวท์ใช่ไหม อ๋อไอ้นี่ไอเชอริน skin อะไรไม่รู้ แหมเข้าเข้าซอกไปเลย โอ้โหทำลายอีก เปไม้ รัวๆเลยเว้ย ที่ใครไปแตะเครื่องวะ อ่ะ ต้องฆ่าแล้วจริงๆ ตัดต้องตัดกำลังเซอร์ทิ้งอ่ะ โอ้โห ตัว main killer ผมต้องมาฆ่าตัว main เซอร์ผมเนี่ยจริงๆคือคือผมชอบคือสเคปเป็นตัวละครที่ผมชอบสุดเว้ยจริงๆแต่อย่างว่านะ ถ้าเราไม่โมลี่เขาอ่ะเราก็อาจจะแพ้ก็ได้จริงๆเราเราต้องตัดเรื่องนี้ทิ้งไปก่อน อ่าฮะ มาเหลือสองเหลือสองคนกับสองเครื่องกับ stack กลืนกินความหวังห้า stack ซึ่ง โอเค รูปเกมก็ผมน่าจะได้เปรียบอะอย่างมากละ โอเค หาไม่เจอ อะไร พังหน่อยแล้วกันตรงนี้ไม่เคยพังไม่พังเลย อ๋อมันทะลุมาห้องน้ำ พูดตามจริงนะอันนี้ไม่เคยไม่เคยพังตรงนี้มาก่อนเลยเว้ยจริง โอ้โหเหลือเครื่องหนึ่ง แต่อย่างว่าละเครื่องมันใกล้เสร็จแล้วล่ะเขาเลยแบบเออเสี่ยงปั่นไปเลยอะ หรือเขารู้ killer ตัวนี้มันโง่มันก็เลยแบบปั่นๆเลยแล้วกันมันคงไม่รู้หรอกจริง
A few moments later.
ชัดเจนเลยว่ามันต้องมีคนมาแอบปั่นน่ะ ลองหาดูกันเผื่อเจอ ไม่มี โอเครู้แล้วอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดโทเทมกูทิ้งละ แต่เหยื่อก็ตายแล้วเก็บ save แต่ไม่ได้แล้ว แต่อย่างน้อยก็ กำจัดได้สองคนน่ะ แล้วอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่ไหน นั่นนั่นไงไอสัตว์อยู่นี่เอง ดูไว้นี่ทั้งเกมนี่หาแทบไม่เจอเลย โอเค เอาขอสามคนก็ได้วะ ลงไปข้างล่าง ต้องว่าใช้เข็มเหรอวะ โอ้โหแล้วหายเข้ากี่เมฆไปเลยหรือหรือว่ากูตามรอยไม่เก่งวะ อ๋อนี่เอง โดดไปแล้ว ไดฮาร์ดไปโดดไปดิ นี่แน่ ไอ้ตะขอตรงนี้ไงที่กูพูดมากแล้วกูก็ไม่ได้ไม่ได้แขวนจนดิ้นหนีได้อะเอาแล้วแล้วแล้วตะขอเอาตะขอไปไหนวะ แขวน แน่แน่ ทำเป็นเรียก เปิดตรงนั้นแหละ เนี่ยแพทหน้าจะไม่มีแล้วอย่างเงี้ย ทำไว้ครับรำลึกไว้ว่าครั้งหนึ่งเลสลิงเกอร์เคยทำการ quickscope ได้ไวขนาดนี้ เฮ้ย แล้วรัศมีความน่ากลัวในระหว่างที่เล็งปืนฉบกลดลงปานกลางแต่ว่าความเร็วในการการเคลื่อนที่ขณะเล็งปืนก็ลดลงเหมือนกันแต่ผมก็เอา add-on นี้ไปช่วยแล้วก็นี่ครับคืออันเนี้ยผมไปหาข้อมูลมาเว้ยในเว็บของ Dead by อ่ะวิกิของ Dead by บอกประมาณว่า มันจะลดเสียงหัวใจลงแปดเมตรไป combo กับวันนี้นี่ก็ลดลงอีกแปดเมตรก็เป็นลดเป็นลดเป็นสิบหกเมตรอ่ะ ก็คือเสียงหัวใจคือแปดเมตรนั่นเอง เอาละด่านไหนลองด่านนี้หน่อยกัน <laughs> ปกตินี่เป็นด่านของไมเคิลนะเวลาไมเคิลขั้นหนึ่งเขาจะเอา add-on เนี่ยไออัลฟิงเนี่ยใส่เข้าไป เพราะมัน stealth ดี ลองดูดิว่าถ้าเกิดว่าผมเอาเนี่ย ลุงปืนสาย stealth เนี่ย แล้วก็ เอา ออฟฟิงเนี่ยไปใช้อ่ะดูดิว่าจะออกมา work เปล่า มาตรวจหาเลยแล้วกัน อย่างคือสายเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นแหละประเด็น โอเค เรียบร้อยเข้าไปเข้าเป้าไปแล้ว นี่แน่ ปั่นเพลินๆเลยนะครับเนี่ย มีคนปั่นไหมเนี่ย มีคนแอบไหม ไม่มี หายไปแล้ว เรียบร้อย คนเดิมมาดีกว่า อาซาลีน่าหวัดดี ไม่รู้จริงๆใช่ไหมได้ว่าเขาว่าอยู่กันเนี่ย อ่ามีย่อหลบย่อหลบ นี่นะ มันเกรียนดีจริงๆ อันนี้โลกก็หนึ่งเหมือนผมแหละตอนเล่นเซิร์ฟก็อย่างนี้แหละ เรียบร้อยครับ และใครเนี่ยฉันเกิดในโรงพยาบาลโอเค ไอ้นี่ถ้าเกิดดูอยู่มันคงด่าผมแหละจริง <laughs> ถ้าเกิดมาดูคลิปผมเนี่ย โอเคแอบปั่นเครื่องนั้นใช่ไหม เดี๋ยวขอก่อนไปขอกระทืบหน่อยแล้วกัน อ่ากระทืบไม้ด้วย โคตรเกรียนเลยเว้ย ที่หาคือไซน่าปั่นอยู่แล้วไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้มันรู้อันนี้มันเริ่มรู้แล้วอันนี้มันเริ่มรู้แล้ว อ่ะฮันแน่ นี่เนี่ย พับไม้ไปแล้ว ว้าวยิงว่าวอีกแล้ว อะไรเนี่ย หาไม่เจอเฉย เฮ้ยเสียงใกล้ๆ โอเคเขาโดดลงมาละ โอเคล้ม อ่าแล้วสี่ stack พวกนี้คือตาเนี่ยถ้าจะเก็บ stack Face the Wave ก็ก็ต้องตีทุกตีเฟิงหมินให้ทุกคนเลยยกเว้นซาลีน่าเอ้ยพูดถูกดีกว่าต้องต้องพูดว่า ตีทุกคนยกเว้นซาลีน่า เขากำลังมาเขากำลังมา ฮันแน่ ซาลีน่าโอเคปล่อยไป เสียงตีน เสียงตีน อุ้ยใจร้อนไปหน่อยอันนี้อันนี้ก็พับไม้เหมือนกัน โอ้เลยส่องไฟด้วย เอาแล้วแล้วแล้วยิงเมาอะไรของกูเนี่ย โอ้อะไรกันครับเนี่ย KongDoIT มา มาเอาฉันเกิดในโรงพยาบาลก่อนเลยแล้วกัน มา โอ้พับไม้พอดี เอานี่มัน นี่มันเครื่องนี่หว่าโถเครื่องทดลองนี่หว่า อะไรของกูเนี่ย เรียบร้อย เจ็ดสแต็กแล้ว มาแขวนเลยแล้วกันต้องขอตรงหัวมุมเนี่ย โอเค เครื่องตรงนั้น กำลังปั่นใช่ไหม นี่แน่ <laughs> โคตรเบาแปดเมตร ยังการสบงของเอ่อ จีวรของหลวงหลวงปู่เข็ม เรียบร้อย มาแขวนต่อเลยแล้วกัน เน้นเกียนครับวันนี้โคตรเกียน <laughs> อยู่กันอยู่ตรงนั้น นั่นไงล่ะ มาใส่หน้าไอ้นี่แปดแตกอะเก็บได้เลยเฮ้ยไอ้นี่มัน คนนี้ก็ตายนี่หว่า โอเค ติดโซ่เฉย จะส่องให้ได้ใช่ไหม เฮ้ยเว้ยติดโซ่ติดติดไม้ติดโซ่บ้าอะไรอะ เกมนี้ใครโดดก่อนแพ้นี่เนี่ย เรียบร้อยครับ เจอแล้ว โหเปิดหลุมหนีนี่หว่า โอ้โห จบที่เปิดหลุมหนีครับ แต่อย่างว่าแหละก็เกรียนดีเหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ไม่เน้น อันนี้คือไม่เน้นนี่ครับ ไม่ไม่เน้นเก็บครับ อันนี้อันนี้เน้นเน้นเกรียน อย่างนึงคือผมก็ไม่ค่อยเล่นสายนี้แหละ แต่เห็นว่ามันจะ nerf แล้วนะเขาก็เลยผมก็เลยเล่นหน่อยกันนะ โอเค แต่ก็เกรียนดีนะจริง เอาละครับคลิปหน้าก็เป็นลินนะ จะเล่นลิน จะเล่นลินเหมือนกันเพราะว่าลินก็จะโดน nerf เหมือนกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ